ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้จะมา test Xiaomi Pad 6s Pro กับ PUBG ครับ เราตั้งค่าก่อนไหม ตั้งค่า เนี่ย ตั้งค่าเป็นลื่นไหลก็ปรับ Extreme Plus Extreme Plus ก็คือ 90อะครับ ง่ายๆเลย แล้วก็ ใช้แอปบันทึกคลิปของตัวเครื่องเลยนะ มา หน้าล็อบบี้อย่างนี้ตอนนี้อยู่ที่ 60 อุณหภูมิ อยู่ที่ 29.7 มา เริ่มกันเลย อันนี้ผมแปะพัดลมนะครับ แปะพัดลม2ตัว มา ดูที่ frame rate ไปที่เท่าไหร่เวลาเข้าเกมอ่ะ หน้าล็อบบี้อยู่ที่60หน้าล็อบบี้ตอนนี้ แต่พัดลมของปลายที่จี27 วัตต์ตัวหนึ่งแล้วก็ ตัวของ iPad ตัวหนึ่งตัวใหญ่ไม่มียี่ห้อแต่ตัวใหญ่ <laughs> ของตัวใหญ่ตัวใหญ่เลย รอครับรอ โอเคจะดู เจอแล้ว มาดูที่ว่าเข้าแบบได้90ป่ะ พอเข้ามาในแบบเห็นไหม90นิ่งเลย ความร้อนอยู่ที่ 29 องศา29องศา
Marked a location.
ผมเล่นไม่เก่งนะผมเล่นดูนิดเดียวเลย เล่นไม่เก่งบอกไว้ก่อนไม่ได้ให้เล่นใส่ไม่เล่นวอร์โซนแต่เทสไปดูได้ มี90นิ่งเลยนิ่งกิ๊กเลย เห็นไหม ผมเปิดวัดทั้งอุณหภูมิทั้ง frame rate ให้ดูนะเห็นไหมตอนนี้90นิ่งกิ๊กเลย90 fps นิ่งกิ๊กเลยอุณหภูมิ31.1.4 รอก่อน ไปอิงก่อนเลย ไปอิงก่อนเลย มาดูดิ90 <laughs> เนี่ยอยู่เครื่อง90อยู่ แล้วโดน แป๊บเดียวเห็นไหมอยู่ที่90นิ่งกิ๊กเลย อุณหภูมิ31.1พัดลม2ตัว <laughs> เย็นเจี๊ยบเลยครับ frame rate 90นิ่งกิ๊กครับ บาย <laughs> 90นิ่งกิ๊กเลย frame rate มีปืนวะ มา90ก็ frame rate 90อยู่ นี่จริงแล้วนี่ อย่าลืมนะนี่ผมใช้เครื่องบันทึกคลิปด้วยนะ ใช้แอปเป็นเครื่องบันทึกคลิปด้วย <laughs> แต่จริงๆอ่ะ8 Gen 2ตอนนี้หลายๆรุ่นมันไป120ได้แล้วครับเดี๋ยวรุ่นนี้มันก็จะต้องมีอัปเดตครับจริงๆมันไป120ได้สบาย ก็มีอัปเดตไม่นานหรอก เพราะ8 Gen 2หลายรุ่นมันมาอัปเดตเป็น120หมดแล้ว นี่ต้องรอก่อนสักพัก90ไม่เป็นเหลือ90อยู่ ไม่ไปเก่งนะ <laughs> อันนี้ไม่ใส่หูฟังเลย มีคนอยู่มีเสียงเท้าอันนี้ เอาไปเลยตรงกลางดีกว่า เฮ้ยไหนวะ คนอยู่ มีปืนพกด้วยอยู่ แมงแถวนี้แหละ <laughs> ไหนไหน90นะปืนพกด้วยหาเลย ไปก่อนก็ได้มั้ย <laughs> แต่อยู่กลางจอเนี่ยอุณหภูมิอยู่ที่ 32.8 เย็นเชียบ <laughs> แต่พัดลมไงไฟที่จีแรงอยู่แล้วครับ 27 วัตต์ ใกล้ตัวพัดลมของ iPad ตัวใหญ่เลยมันไม่มียี่ห้อหรอก แต่มันตัวใหญ่ตัวใหญ่พอที่จี กี่วัตต์ก็ไม่รู้แต่มันเย็นเย็นอยู่ 90ได้ไหมเนี่ย เต็มเลย90 89 90นี่คลิกเลย 88 89 90มั้ง หาปืนก่อน <coughs> มา หาปืนหาปืน เออสองไอ้เหี้ย ปืน ไม่ค่อยเล่นนะ PUBG เล่นไม่หนักเลย คนมาแล้ว เพื่อนเพื่อน จะหนีไปไหน รีโหลดสูงเนี่ย ใส่ยา จิ้มยาจิ้มยา ไปมีปืนดีด้วยเว้ย โอเคเลย อืมทันแล้ว อืม นะครับ90อยู่ นี่มันบันทึกคลิปด้วยนะอย่าลืม <laughs> อุณหภูมิที่ 32.3 แต่ที่ไปไหนวะโอ้ ติดตามเหรอ ตรงนี้ ผิด ทางนี้ ถูก เทมเรท90นะฮะ 90บันทึกคลิปด้วย ให้มันนิ่งนิ่งแบบนิ่งคลิกเลย frame rate <laughs> frame rate นี่กิ๊ก89 90อุณหภูมิต่ำได้ไงวะเนี่ยมัน86 2ตัว เพราะว่าขนาด Warzone กินสเปคแบบนี้เยอะแยะ ยังไม่สบายๆแล้วครับ80 90มี100ด้วย Warzone อ่ะกินไป PUBG เยอะแยะ เกมนี้เลยมือสบายรออัปเดต120เดี๋ยวมาครับเนี่ย8.2เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมา ไม่กลัวเลย เราอัปเดตก่อนเพราะ8 Gen 2ส่วนใหญ่มันได้110หมดแล้วเกมเนี่ย ศัตรูไหนหมดวะยิงเรียกเลย ปุ้มปุ้มมา <laughs> ยิงเรียกศัตรูเลย ปุ้มปุ้ม กับทีมผมก็อย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเป็น Warzone เนี่ยเราเปิด UAV ราคาศัตรูได้ไงอันนี้ไม่รู้แม่งอยู่ไหน <laughs> 90เฟรมนิ่งๆเลยครับ หาไม่เจอ อัดคลิปด้วยไหนวะ มึงอยู่ไหนหมดวะ เดี๋ยวก็ออกเข้ามือมา เข้ามือนิดนึงนี้อ่ะ เข้ามือนี้โอเค วิ่งไป ยิงเนี่ยศัตรูก็ยังไม่เจอเลย นั่นมันขี้เกียจหาศัตรูผมไม่ชอบเงี้ยขี้เกียจหาไม่เจอ เดี๋ยวจะไปพักนึงถ้าหาไม่เจอเดี๋ยวผมก็ <laughs> จบคลิปไปนะก็คือมาทำให้ดูเลยมาทำคลิปให้ดูเฉยเพราะว่ามีคนเขาใช้รุ่นนี้แล้วเขา frame rate เขาไม่ได้90อ่ะเขาบอกว่าได้90แป๊บเดียว ก็เลยมาทำให้ดูหน่อย ว่าเนี่ยเปิดว่า frame rate เปิดว่าอุณหภูมิเนี่ย <laughs> นี่มัน90นิ่งตลอดบันทึกคลิปด้วยเนี่ย นะเต็มที่ลงมา89แป๊บเดียว <laughs> อุณหภูมิต่ำปั๊บเพราะว่านี่ แปะ มันมี87 90เนี่ย คนไม่เจอ อยากบวกเสือไม่มีคนให้บวก เดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ยสะบัดสะบัดสะบัดก็เนี่ยนะ90 89 90สะบัดสะบัดเร็วอ่ะ91 ผมมันต่ำด้วย ไม่เจอคน อ่ะนี่ไงมาแล้วคนนี้ โอ้ เพื่อนเราแยกเลย ยิงมั่วเลยกู เออ 90 88 90เห็นไหมเนี่ย สบายครับ จริงๆ90นิ่งๆสบายเลย ไหมคลิปนี้ผมเอาแค่นี้สั้นๆพอแล้ว เพราะว่าไม่เจอคนที่เกียจไปหาพอแค่นี้ก่อน ผมก็ลองเกมเลยเพราะว่ามัน หาไม่เจอคนผมไม่ชอบเล่น ผมเก็บไปหาคน สายบู๊ไง แต่มันได้90นิ่งๆสบายเนี่ยคลิปด้วยนะสบายๆเลยครับ ถ้าคลิปนี้ประโยชน์ฝากกดติดตามด้วยครับแค่นี้ครับขอบคุณครับ